สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ กล่องแรกจากจังหวัดกรุงเทพนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นขนมช็อกบอลลาวานะคะ อันนี้สั่งไปทั้งหมด หก ชิ้นนะคะ อย่างต่อมานะจะเป็น Pop It ปลาหมึกนะคะหนึ่งแล้วก็จะเป็นลูกแก้วตาข่ายนะคะหนึ่งชิ้น อันนี้จะเป็นพวงกุญแจ Pop It นะคะลาย Among Us แล้วก็จะเป็นแบบอันนี้นะคะ Simple Dimple สามช่องค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดศรีสะเกษนะคะ อย่างแรกนะจะมีเป็นแบบเยลลี่ซองนะคะ อันนี้ก็สั่งคละไปหลายรสนะคะ แล้วก็อันนี้นะจะเป็นเม็ดอมป๊อปนะคะหนึ่งมาร์ชเมลโล่สอดไส้นะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็จะเป็นแบบมาร์ชเมลโล่เปรี้ยวนะคะ อันนี้ก็สั่งไปทั้งหมด ห้า ชิ้น ห้ารสนะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นแบบมาร์ชเมลโล่เคลือบช็อกโกแลตนะคะ แบบนี้แล้วก็จะมีเป็นแบบสีชมพูอันนี้ด้วยนะคะ กล่องต่อมาจากจังหวัดราชบุรีนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นแบบขนมซองนะคะ ก็จะมีเป็นเยลลี่นะคะ ช็อกบอลต่างๆนะคะ แล้วก็จะเป็นขนมกล่อง ดี ไอ วาย นะคะหนึ่งกล่องค่ะ อันนี้นะจะเป็นแบบเยลลี่ทะเลนะคะหนึ่งแพนเค้กโดเรมอนนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็จะเป็นโคนมาร์ชเมลโล่นะคะ อันนี้สั่งไป สองชิ้น สองรสนะคะบิ๊กโคนนะหนึ่งเยลลี่นะคะ สั่งไปทั้งหมด สาม ชิ้นนะคะ สาม แบบ แล้วก็จะมีเป็นแบบเยลลี่หมีนะคะ อย่างต่อมานะจะมีเป็นลูกอมผลไม้นะคะ dip ช็อกโกแลตนะคะ มาร์ชเมลโล่เปรี้ยวนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบมาร์ชเมลโล่เคลือบช็อกโกแลตต่างๆนะคะ อันนี้จะเป็นขนมช็อกบอลลาวาเม็ดอมป๊อปค่ะ แล้วก็จะเป็นช็อกโกแลตลิปสติกนะคะ แล้วก็มีเป็นแบบขนมไม้นะคะ หรือว่าตังเมกรอบนะ สั่งไป สองแพ็คนะคะ กล่องต่อมาจากจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ก็จะมีเป็นแบบแกะอัลปาก้านะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็จะเป็นแบบปลาวาฬมิลลี่นะคะหนึ่งชิ้นค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ก็สั่งไปเป็นแบบขนมโลพีชนะคะ ทั้งหมด แปด ชิ้นนะคะ กล่องต่อมาจากจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ก็สั่งไปเป็นแบบสกุชชี่นะคะ ก็จะเป็นแบบปลาอันนี้นะคะ เป็นปลาโลมานะ สั่งไปทั้งหมด สองชิ้น สองสีนะคะ กล่องต่อมานะคะ จากจังหวัดระยองนะคะ สั่งไปเป็นแบบกล่องสุ่มนะคะ ของเล่นนะในงบ สองร้อย รวมส่งนะคะ แล้วก็สั่งเพิ่มไปเป็นแบบสับปะรดบีบนะหนึ่งชิ้นค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดสงขลานะคะ อย่างแรกนะจะเป็นแบบบอลเหนียวนะคะ ทั้งหมด สาม ลูก สาม ชิ้นนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบโมนิโมนิค่ะ ก็ขอบคุณน้องทั้ง แปด คนมากๆเลยนะคะ